นะรอบกำแพงแก้วหันหน้าเข้าหากันเพียงครึ่งองค์พระเท่านั้นแต่ว่าก็มีล็อกมีร้านเต็มทุกล็อกทุกร้านนะครับ มีสินค้าต่างๆนะครับพี่น้องประชาชนของเราให้ความ สำคัญเช่น วันอาสาฬหนิสัยของคนไทยของเราไปแล้วก็ จะด้วยขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณที่ได้มา เที่ยวงานเทศกาลอาหารผล ของเรานะครับ เมื่อท่านประธานมาถึงลงจากรถ คณะกรรมการของเราโดยท่านประธานหอการค้าก็จะเดินตรงขึ้นไปยังวิหารหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์เพื่อจะได้ไปเมืองเมืองนครปฐมเทศบาลนะมา
เรื่องราวกำเนิดเกิดเป็นนะโม ผ่านมานั้นโค ยักษาพานำกลมกราบ รู้ในบุญบาปเอ่ยบูชา องค์ศาสดา ศึกษาพระธรรมคัมภีร์ สอนให้รู้ตื่น